สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมโฆษณาให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาถ้าเรา จะต้องการมีรถแท็กซี่ปลดป้ายหนึ่งคัน เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ผมคาดว่าจะนำมาใช้นะฮะ เนื่องจากว่าไม่มีรถใช้ครับ ตอนนี้กำลังจะหารถใช้สักอีกหนึ่งคัน เอาเป็นว่า คันนี้นะครับเป็น Toyota อัลติส ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้นะครับ สภาพนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหน แต่ต้องบอกเลยว่ารถที่ผมจะเอามาใช้เนี่ย สภาพค่อนข้างแบบว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องเรียกแบบนี้นะฮะ เครื่อง Overhaul ใหม่นะครับ ทำช่วงล่างยังไม่ทำ สีเรียกว่าสีพ่นทับ ภายในเรียกว่า เดิมๆ โคตรเดิมเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ สีนี่ไม่ใช่สีทำแบบลอกนะครับ สีพ่นทับนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าไอ้สีไม่พ่นทับกับสีพ่นทับมันจะเป็นยังไง ผมมีตัวอย่างจากงานที่อู่นะฮะ ที่ผมบอกว่างานผมที่อู่เนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้งานเวลาลูกค้ามาซื้อนะครับ สีแบบนี้เลยนะครับ นวลนวลเนียนเนียน สีลอกใหม่ทำใหม่ สภาพสีนี่เรียกว่าเป็นสีโรงงาน หรือว่าสีอู่ที่เขาทำแบบมาตรฐานนะครับ ถ้าค่าสีอย่างเดียวเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหก ได้นะครับ สภาพนี้เลยนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลย นี่คือสภาพสีจากอู่แท็กซี่ที่ผมทำขายนะครับ ที่ผมประกาศขายอะฮะ จะสภาพนี้เลยครับ เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วมาดูรถที่ผมเอามาจะเอามาใช้นะครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงครับ นี่เลยนะครับ สภาพสีเขาเรียกว่าสีพ่นทับ สภาพใช้งานได้แต่ไม่หรูหรา โอ อาร์ นะฮะ ใช้งานได้ทุกอย่าง เพราะว่าคันนี้ โอเวอร์ฮอล เครื่องแล้ว ฟิตเครื่องใหม่แล้ว สภาพช่วงล่างไม่ได้ทำไม่ได้เก็บ ล้อไม่ต้องถาม ยางยังไม่ต้องถาม แค่วิ่งได้อย่างเดียวนะครับ ปกติเนี่ยสภาพแบบเนี้ยเราใช้งานได้แน่นอน เขาเรียกว่าทำไปใช้ไป อันนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะฮะ ที่ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ เขาเรียกว่าทำไปใช้ไป สีเนี่ยเอาไปอวดชาวบ้านไม่ได้ครับ ใช้งานได้อย่างเดียว แผงจิ้งงจิ้งหรีดก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ แบบเดิมๆมาเลย อ่า แบบนี้นะครับที่เราเรียกว่า งานเอาไปใช้ได้เลย ขายตามสภาพนะครับ ตัวรถนะครับ แต่เครื่องอะทำแล้ว ผมให้เขาทำเครื่องให้แล้ว นี่นะครับ สภาพโดยรวมโดยรอบนะครับ เรียกว่าใช้งานได้ เอาไปใช้งาน แต่สภาพค่อยทำค่อยเก็บนี่นะครับไฟท้ายก็ต่างกันแล้วนะฮะ นี่นะครับ ของจริงกับของไม่จริงนะครับของเทียมกับของแท้นะฮะเทียมเนี่ยเหลืองไปแล้วนะครับแท้ยังใสอยู่เนี่ยสภาพนี้นะครับ ลองมาชมกันนะครับว่าคันนี้จะต้องทำอะไรบ้างถึงจะสวยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ อันนี้ให้ชมรอบๆก่อนนะครับก็สำหรับแท็กซี่ปลดป้ายนะครับมันก็มีให้เราได้เลือกหลาย อู่หลายรุ่นหลายแบบนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอสภาพแบบไหน เราไหวแค่ไหนเรามีความเข้าใจขนาดไหนนะครับถึงจะใช้งานมันได้อย่างสบายใจนะครับแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่า ใช้ได้เลยแต่ว่าไม่สวย ไปอวดชาวบ้านไม่ได้เอาไปใช้งานนี่ถือว่า work มากๆพอใจแล้วผมพอใจมากๆแต่ผมจะเอามาค่อยๆทำค่อยๆเก็บเพื่อให้พี่น้องดูว่าที่ผมบอกว่าสภาพใช้งานค่อยทำค่อยเก็บแต่มันเป็นยังไงไอ้ที่ปากที่ผมบอกพี่น้องไปเนี่ยดูที่ผมจะทำเองผมจะใช้ได้ไหม ไม่ใช่ว่าผมไปโพธนาแต่ว่าทำเองไม่ได้นี่นะครับสีสีลอกนะครับสีปุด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 ขึ้นมานี่ลอกไปแล้ว จะจะเห็นสีเก่าแล้วนะครับนั่นน่ะอันนี้เขาเรียกว่าสีพ่นทับนะครับ สีแบบแท็กซี่ที่เขาทำกันโดยทั่วไปอะฮะเนี่ยปูดขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะเวลาที่เราไปเลือกสีนะครับเราก็จะเดินรอบคันเราก็จะเห็นแล้วครับว่าสภาพสีมันแตกต่างจากอู่มาตรฐานที่เขาทำแบบไหนนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ทำเอามาใช้อะฮะแต่ถ้าเราจะทำสวยนะครับก็อีกเรื่องนึงอันนี้ให้ดูคร่าวๆรอบนอกไปก่อนแล้วนะครับมาดูภายในนะครับของอู่แท็กซี่ที่ที่ผมประกาศขายฮะนะครับเนี่ยครับสภาพนี้เลยนะครับภายในนี่แบบโคตรหรูหราลำพังหุ้มเบาะนี่ก็แบบต่างจากที่อื่นที่เห็นเยอะแยะเลยนะครับในตลาดอ่ะเรียกว่าทำเบาะนี่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอู่นี้ทำเบาะดีที่สุดแล้ว สภาพภายในนี่เก็บงานนะครับเห็นพรมไหมครับพรมยังอยู่เลยนะฮะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยเพราะที่ผมบอกว่าการันตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ที่สำคัญเขาอ่ะอู่เนี่ยเขายังการันตีในเรื่องของช่วงล่างและ เครื่องยนต์ให้อีกสิบสี่วันน่ะมาดูของผมนะครับเขาเรียกว่าเอาไปใช้งานดูสภาพนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่ภายในนะฮะ เนี่ยแค่เอาไปทำความสะอาดนิดนิดหน่อยให้คาแคร์เขาทำก็ใช้งานได้แล้ว ไม่ได้หรูหราแต่ใช้งานได้แน่นอนอย่างที่บอกนะครับ ว่าเราพร้อมแค่ไหนเราจะจัดการได้ขนาดไหนเนี่ยไปไหนมาไหนได้แล้วสบายสบายสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำคันนี้ก็คือไปเปลี่ยนยางใหม่ครับแค่นั้นเองที่เหลือใช้งานได้ปกติแต่สภาพมันคือไม่สวยเนี่ยแบบนี้นะครับเป็นแท็กซี่เก่ามามันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยมีลงมีรอยปะเราก็เดี๋ยวค่อยไปจัดการครับอะไหล่มือสองเยอะแยะมีเงินแล้วค่อยเก็บแต่นี่คือเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง พันหก ปี สองพันสิบ สภาพนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำเอามาใช้งานให้ดูว่า ทำไปใช้ไปแล้วมันจะสวยอยู่ในมือเราได้มากขนาดไหนนะครับ สภาพนี้เห็นไหมเป็นแบบพื้นปูผ้ายางอะครับไม่ใช่ปูพรมอะ ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่า สภาพ เจ็ดสิบ กับกับสภาพ เก้าสิบ เนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก็ไฮโซอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองดูรอบคันดูก่อนนะครับ ว่ามันจะสวยประมาณไหนได้บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาไว้ใช้งาน เอาไปทำธุระ เอาไปต่อยอดทำอาชีพได้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมใช้รถทำอาชีพอะไรครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็เดี๋ยวยางจะต้องหาเปลี่ยนก่อนครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย สภาพสีก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีริ้วรอยอ่ะ แต่มันใช้งานได้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยไปทำไปเก็บครับ ค่อยมีเงินก่อน อันนี้ก็ใช้งานได้สบายครับ สำหรับผมไม่มีปัญหา ครับ ประมาณนี้เลยครับ ใช้งานได้คืออย่างที่เคยบอกไปว่า เน้นเอาไปใช้งานมันจะได้ สบายสบายครับ ถ้าเราไปเอารถใหม่ทุนเราก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ แล้วก็เก็บรถเก่าเอามาใช้ ตัวนี้เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ เพราะว่าเขาทำเครื่องเดินระบบไฟใหม่แล้ว ระบบแอร์ก็ทำงานสมบูรณ์นะครับ เย็นปกติดีใช้ได้เลย ก็มาดูรอบคันโดยรวมก็ถือว่าสวยแล้วครับ มาดูภายในกันอีกทีนะฮะ ในส่วนของคลิปนะครับ ก็ตรงนี้ก็เสื่อมแล้วครับ ขอบยาง ขอบยางกระดูกงูก็เสื่อมแล้ว เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนนะครับ ตรงยางกระดูกงูนี่ผมก็มีขาย เดี๋ยวค่อยจัดการครับ ดูภายในก่อนนะฮะ มันก็ระดับหนึ่งครับ เอาไปใช้งาน ก็สภาพถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานได้ปกติภายในก็ยังสะอาด แค่เขายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดให้เท่านั้นเองครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเขาด้วยครับที่ให้ความกรุณา ในราคาเบาๆเอามาใช้งานครับ ครับผมก็ประมาณนี้สวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับ นี่ครับยางกระดูกงูมันแบนแล้ว เวลาปิดประตูอะเสียงลมมันจะเข้าหรือไม่ปิดประตูก็จะดังก้องก้องป้องป้องอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปจัดการอีกทีหนึ่ง ส่วนข้างหน้าก็ เรียบร้อยอยู่ครับ ถือว่าใช้งานสบายแน่นอน แอร์เย็น มีเพลงให้ฟังด้วย แค่ข้างในมันจะเป็น ผ้าผ้ายางอะครับ ปูไม่ใช่เป็นพรมนะครับ เนี่ยเกียร์ก็สมบูรณ์ครับ ทำมาให้ใหม่แล้วสวยๆ เอาไปใช้งาน ก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ก็คือเรียกว่ายางกระดูกงู ภายในสมบูรณ์ครับ มีริ้วมี ร่องรอยของการใช้งานมาเป็นเรื่องปกติสำหรับแท็กซี่ปลดป้าย มาดูทดสอบระบบ กระจกก็ยังมอเตอร์ยังหมุนแรงอยู่ครับ ใช้ได้เลยขึ้นลงอย่างเร็ว หน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ แค่นี้ก็ สมบูรณ์แล้วครับสำหรับผม เอาไว้ใช้งานสบายๆ ถือว่าครบเครื่องแล้วครับคันนี้ โชคดีมากที่ได้มาใช้ เดี๋ยวถ้าได้มาจริงๆจะทำเป็น อี พี นะครับว่าทำอะไรไปบ้าง ว่าแท็กซี่เราใช้ได้จริงเนาะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเลยซะเมื่อไหร่ มันก็สมบูรณ์ครับ เครื่องยนต์ก็วิ่งปกติ นิ่งๆเนียบๆ เก็บงานมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของเขา ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะใช้งานได้ จริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าครับ ก็ไปทดลองขับกันดูก่อน สภาพนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ฝากไว้ครับ เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปสำหรับว่าผมจะทำอะไรบ้างเพื่อให้มันดูสวยขึ้นมาให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาบ้างครับ แต่ขอเวลาหน่อยครับช่วงนี้งบไม่ค่อยมีก็นานหน่อยครับ ปีกว่าแล้วมั้งกว่าจะเสร็จกว่าจะสวย แต่ตอนนี้ก็เน้นใช้งานไปก่อนครับ เดี๋ยวมาทดสอบขับดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ออกตัวพุ่งดีหรือเปล่าสำหรับเกียร์ใหม่ที่ทำมา โอเคนะครับ โอ้จำได้เลยว่ามันสมบูรณ์มากๆครับ วิ่งปกติอัดเหยียบก็ขึ้นปื๊ดมาเลยนะครับ ก็แค่นี้ก็ดีแล้วครับสำหรับผมเอาไว้ใช้งาน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ